Slow, slow, quick, quick, slow, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow.
สวัสดีค่ะ ครูเสาสุภชาจิตอารี สุขภาพดีด้วยลีลาศกับครูเสาค่ะ ฝึกลีลาศง่ายๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยกันนะคะ คลิปนี้เป็นจังหวะแทงโก้สำหรับผู้หญิงที่เราจะรวม figure ต่างๆ ให้เป็น1กรุ๊ปค่ะ ถ้าหากว่าเราเคยฝึกจาก EP แรกๆ ของแทงโก้มานะคะ จาก Walk Progressive Side Step Progressive Link และ Close Promenade เดี๋ยวเราเอา4 figure นี่แหละค่ะมารวมกันให้ได้1กรุ๊ปเพื่อที่ทำการฝึกซ้อมสำหรับมือใหม่ค่ะ ในสเต็ปของผู้หญิง เดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำ4 figure มารวมกันนะคะ ในสเต็ปของผู้หญิงค่ะ เริ่มจาก walk 2ก้าวหรือว่า two walk นะคะ ถอยหลังเท้าขวานับ slow slow และต่อด้วย progressive side step ค่ะ quick quick slow ต่อด้วย walk 1ก้าวด้วยเท้าซ้าย slow ต่อด้วย progressive link ค่ะ quick quick ต่อด้วย close promenade ค่ะ slow quick quick slow แล้วเราก็วนกลับไปที่ two walk หรือว่า walk 2ก้าวนะคะ slow slow side step quick quick slow slow walk แล้ว link ค่ะ quick quick slow close promenade quick quick slow เราก็จะซ้อมวนไปเรื่อยๆใน 4 figure นี้แหละค่ะ เราก็จะได้ figure routine หรือว่ากรุ๊ปของแทงโก้สำหรับมือใหม่นะคะ slow slow quick quick slow slow quick quick slow quick quick slow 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 quick quick slow slow quick quick slow quick quick slow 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 quick quick slow slow quick quick slow quick quick slow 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 quick quick slow slow quick quick slow quick quick slow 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 quick quick slow slow quick quick slow quick quick slow การนับจะทำให้เราจำได้แม่นและเต้นได้เคลียร์ค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้เรานับไปด้วยเต้นไปด้วยในระหว่างซ้อมได้ค่ะ แล้วเวลาที่เรามีเพลง เราก็จะเต้นได้อัตโนมัติค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้มาฝึกลีลาศกับครูเสาได้นะคะ และถ้าหากว่ายังไม่ได้กดติดตาม สามารถกดติดตามกดรูปกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่ครั้งหน้าครูเสามีคลิปใหม่ๆแล้วเราจะได้มาฝึกลีลาศด้วยกันอีกค่ะ